สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ครูอ้วนสิมาเฮ็ดหมูยอให้เบิ่ง กินให้เบิ่ง แซ่บๆ ให้เบิ่งนะคะ มาเบิ่งกันนะคะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีหมูนะคะ หมูสะโพกหมูนะคะ 1 กิโลนะคะ แม่ครูอ้วนเอามาแล้วก็ปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ปั่นเรียบร้อยแล้วก็เอาแป้งนะคะ แป้งสิงคโปร์ใส่ 2 ช้อนนะคะ สำหรับวัตถุดิบของเขานะคะ แม่ครูอ้วนสิบอกให้สู่ฟังทีละอย่างเด้อว่าแม่ครูอ้วนเฮ็ดจั่งใด แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียม 8 ถึง 9 กลีบ เอากลีบใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง มันค่อยหอม นี่ค่ะ กระเทียมเอาแบบนี้ล่ะค่ะ เอาหัวบักใหญ่ๆ เลยนะคะ เอาใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเบกกิ้งโซดา หรือว่าผงฟูนะคะ ผงฟูบ้านเฮานี่แหละนะคะ เป็นผงฟูบ้านเรานี่แหละนะคะ เอาเศษ 3 ส่วน 4 ของช้อนชานะคะ คันใส่หลายมันสิหืนค่ะพี่น้อง อย่าใส่หลายเด้อ มันสิหืนเด้อ สำหรับผงฟู แล้วก็รสดีค่ะ รสดีแม่ครูอ้วนก็ใส่ช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ใส่ช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนี่ใส่เศษ 2 ส่วน 4 ก็ได้ หรือแล้วแต่ผู้มักนัวเนาะ แม่ครูอ้วนใส่เศษ 2 ส่วน 4 ก็คือใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะก็บ่ครึ่งปานใดเนาะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำ พริกไทยขาวนะคะ เอาใส่ค่ะ ใส่มันค่อยหอม แล้วก็เพิ่มด้วยผงชูรส ผงนัวนิดนึงนะคะ แม่ครูอ้วนใส่กับประมาณช้อนชาหนึ่งนี่แหละนะคะ บ่ใส่หลายนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อยู่ในกะละมังนี่ก็สิมีก้อนน้ำแข็งแล้วเด้ค่ะ แม่ครูอ้วนเอาก้อนน้ำแข็งใส่แล้วก็เนื้อแล้วก็แช่น้ำแข็งมาแล้วก็มาปั่นค่ะ เนื้อเฮานี่เป็นเนื้อแช่เย็นนะคะ มาปั่นเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำแข็งไปปั่นนำนะคะ ถ้าบ่เอาน้ำแข็งปั่นนำ เนื้อหมูยอเฮาสิบ่เด้งเด็ดขาดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ ลืมค่ะพี่น้อง ลืมอีกอันหนึ่ง น้ำตาลนะคะ จะเฮ็ดให้รสชาติกลมกล่อม บ่ใส่หลายนะคะ ใส่ 1 ช้อนชาพูนๆ ก็พอนะคะ แม่ครูอ้วนใส่ส่ำนี่ล่ะ สำหรับเครื่องปรุง เฮาก็จั่งใดเฮาก็สิบดใส่กันอยู่แล้วล่ะ เฮาก็คนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไปปั่นค่ะ ปั่นผสมใส่กันให้มันเป็นเอเล่เลยนะคะ ให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เบิดทุกส่วนอยู่ในหั้นที่เฮาผสมหยังลงไปแน่ ให้มันข้นทั่วถึงนะคะ ไปปั่นค่ะ ปั่นจนมันแล้วพุ้นละ แต่ว่าของแม่ครูอ้วนน่ะ มันมีโถปั่นน้อยนะคะ ต้องปั่นสามสี่ห้าเทื่อพุ้นนะคะ ค่อยได้กิโลหนึ่งนะ ค่ะ สำหรับปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปั้นเรียบร้อยแล้วนี่ก็เอากวาดออกให้เบิด มีอะไรก็กวาดออกมาให้เบิดค่ะ มาผสมกัน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันในรอบเดียวเลยนะคะ มือคนเลยค่ะ เพราะว่าคันเอาซ้อนคนมันบ่ได้ใจ ทัพพีคนก็บ่ทั่วถึง เอามือคั้นเลยค่ะ ไม่ควรเฮ็ดกินดอก เอามือคั้นแล้วก็จะเอาใส่ตลับนะคะ ไปใส่ตู้เย็น 1 ชั่วโมงหนึ่งค่ะ เอาไปใส่ค่ะ หลังจากเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เอาก็มาปั่นอีกรอบนึง อันนี้แม่ครูอ้วนบ่เว้าถึงนะคะ นั่นเลย เอามาปั่นอีกรอบนึง ปั่นแล้วเรียบร้อยแล้ว บาดที่นี่ก็นวด นวดอีกแล้ว แล้วเฮาก็มาเอาใส่ถุงพลาสติกค่ะพี่น้อง เอาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นรูปร่างดีๆ นะคะ แม่ครูอ้วนเฮ็ดสองสูตรค่ะมื้อนี้ สูตรธรรมดานะคะ สูตรธรรมดากับสูตรสาหร่ายนะคะ อันดำๆ เมื่อกี้นี่เป็นสูตรสาหร่ายนะคะ นี่ใส่เรียบร้อยนะคะ เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เอาไปนึ่งค่ะพี่น้อง แม่ครูอ้วนนึ่งเป็นเกือบชั่วโมงพู้นเด้มื้อนี้ เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ บัดนี้สุกเรียบร้อยแล้ว เอามาซิมบัดนี้ โอ้ย แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บพี่น้อง เด้งดึง เด้งดึง เด้งคือเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เด้อล่ะ อาจสิบ่แซ่บคือเขาเจ้าเฮ็ดดอก แต่เฮากะเฮ็ดกินได้อยู่ แก้ขัดได้อยู่ยามเฮาอยากนะคะ แต่ว่าแม่ครูอ้วนบ่มีใบตองค่ะ บ่มีใบตองก็เลยใส่ถุงพลาสติก แต่ว่าคันใส่ถุงพลาสติกอย่ามัดแบบนี้เด้อ มันบ่งาม ให้พันดีๆ พันกลมอุดรูดโลด แล้วก็ไปนึ่งโลด มันสิงามของมันเองเลยค่ะ เนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มนึ่งให้มันสุกๆ นะคะ สิต้มก็ได้ สินึ่งก็ได้ แต่ว่าแม่ครูอ้วนนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แซ่บอยู่เด้ หาหน้าสิเฮ็ดกินอีกค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเอาเอง สนุกกิน ได้กินหลายพร้อม คันซื้อเขาเจ้าแท่งละเกือบ 200 ส่ำนี่ แต่ว่าเฮามาเฮ็ดมากินเองได้ตั้งว่าบักหลายหนึ่งค่ะ สนุกกินปานหยังค่ะพี่น้อง เอามากินนำกันค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้นี่